เอาอะไรอีก
เอาอะไรอีกเหลืออย่างที่ท่านเอกนี่
สรุปมีอะไร
ยังหลบดี
สรุปก็มี
เพราะว่าเขาใส่ปากกาแล้วเขาเขาไม่ได้ใส่ยางลบเด้
เอาเผื่อได้หน่อยอย่าง
บ่ดินซอยยัง
เออเออห้ามมีใครกินกันว่า
แบบมัดเอาเลยน่ะปากกายัง
วันควรทางพุทธศาสนาอธิบาย
ศึกษาทุกอย่างยี่สิบ
เออ
แจกของให้ทั้งหมด วันนี้ได้อีหยังแน่เห็นเขาเขียนมากเป็นภาษาอังกฤษอีหยังไหนปึ๊บปึ๊บสวดมนต์ไหนบ้างอันนี้ไหนบ้างอย่างสิ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
เรามาสอนภาษาอังกฤษเราต้องสอนภาษาอังกฤษนี่ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษ
ในคำศัพท์อะไรคำศัพท์
ในเขาเขียนว่ามาคาเดวิสาขะ
เอาอย่างนี้จะทำข้อสอบที่
เอ๊ะเอ๊ะ
โคเทส
ให้เล่น
ที่เทสศูนย์ โคเทสสิบก็แสดงว่าสอนลูกสอนแม่นะ
เออ ใจได้ไหมตอบไหม
คำศัพท์